ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอยู่หลายพื้นที่วันที่ 25 เดือนมกราคมปี 2022 นะครับเมื่อวานนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับในพื้นที่รัฐกยาใกล้ๆกับเมืองดีมอโซนะครับทหารมินองไลเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองดีมอโซนะครับประมาณ 5 ไมล์หรือ 6 ไมล์ถนนมงยานะครับ เข้ามาประมาณ 60 กว่านายแล้วยิงปืนใหญ่เข้าถล่มใส่หมู่บ้านต่างๆนะครับในพื้นที่ดีมอโซก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม KNDF นะครับที่อยู่ในพื้นที่ มีการปะทะกันเกิดขึ้นตั้งแต่ 6:30 น.นะครับทหารมินองไลเข้ามาในพื้นที่แล้วยิงปืนใหญ่ไปทุกที่ทุกทางนะครับหรือพี่น้องชาวบ้านได้รับบาดเจ็บล้มตายกันไปหลายคนนะครับทหารมินองไลพยายามขับไล่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับร่วมกับทหาร KNDF ร่วมกับทหาร GChat นะครับมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันที่อยู่ในพื้นที่นะครับ หลังจากนั้นในช่วงเวลาเที่ยงกว่าๆทหารมินองไลเริ่มจะสู้กับทหาร KNDF ไม่ได้นะครับก็เลยต้องถอนกองกำลังออกจากพื้นที่นะครับแล้วใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีนะครับแค่วันเดียว3รอบนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับจนถึง 4 โมงเย็นเสียงปืนดังกันนั่นนะครับทหารมินองไลใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีนะครับ3รอบด้วยกันบ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านมีไฟไหม้เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF เสียชีวิตไป2นายนะครับแต่ทหารมินองไลก็เสียชีวิตจำนวนมากนะครับแต่ยังไม่ทราบจำนวนว่าเป็นกี่นายนะครับหลังจากนั้นทหาร KA หรือ KNDF นะครับร่วมกับกลุ่ม PDF ได้ออกมาประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านนะครับถ้าใครมีบ้านอยู่ติดถนนมวงยาใกล้กับ 5 ไมล์หรือ 6 ไมล์ให้ย้ายออกจากพื้นที่นะครับทหารมินองไลเริ่มจะเสริมกองกำลังเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วจับพี่น้องชาวบ้านไปหลายคนนะครับทั้งหญิงทั้งชายให้ใส่สุดทหารมินองไลนะครับแล้วเดินนำหน้าทหารที่เข้ามาในพื้นที่นะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับร่วมกับทหาร KA ก็รู้นะครับว่าเป็นพี่น้องชาวบ้านที่กำลังเดินมาตามท้องถนนนะครับทหารมินองไลจับพี่น้องชาวบ้านเป็นโล่นำทางนะครับในพื้นที่รัฐกยาทหารมินองไลก็ยังทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่นะครับทางเป็นข่าวออกไปทั่วโลกว่าทหารมินองไลจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านหรือเอาไฟจุดเผามาหลายรอบนะครับทำให้พี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างลำบากนะครับในพื้นที่รัฐกยาหรือใกล้ๆกับเมืองดีมอโซนะครับตอนนี้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่หรือใกล้ๆถนนมงยาเริ่มจะหลบหนีออกจากพื้นที่นะครับทหารมินองไลที่เสริมกองกำลังก็เสริมอยู่ทุกวันนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีอยู่ทุกวันนะครับเมื่อวานนี้วันที่ 24 นะครับเข้ามาโจมตี 3 รอบด้วยกันถ้าไม่สู้ก็อยู่ไม่รอดนะครับยังไงก็ต้องสู้กับทหารมินองไลที่ทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับทหารมินองไลก็ยังเสริมกองกำลังเข้าไปแล้วสู้รบกับกลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ทุกวันนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ที่อยู่ในเมืองปินเลปูนะครับมีโรงพักตำรวจหลายแห่งด้วยกันนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองนะครับตั้งแต่วันที่ 13 ที่ผ่านมามีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับปินเลปูที่อยู่ในพื้นที่เข้าโจมตีโรงพักตำรวจแห่งนี้นะครับทำให้ตำรวจได้เสียชีวิตไป 18 นายนะครับบาดเจ็บสาหัสอีก 2 นายด้วยกันที่กำลังอยู่ในสถานีตำรวจนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนปินเลปูเข้าโจมตีในช่วงเวลาตี 3นะครับตำรวจก็อาจจะหลับนอนกันอยู่นะครับทหารมินองไลชอบเอาอาวุธปืนเข้ามาซ่อนไว้ในพื้นที่นะครับเพื่อจะเข้าไปยังภาคสกายมีกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ปินเลปูนะครับเข้าโจมตีสถานีตำรวจแห่งนี้มีอยู่หลายที่ด้วยกันนะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนในพื้นที่ร่วมมือกันหลายกลุ่มนะครับเข้าโจมตีทำให้ตำรวจมินองไลเสียชีวิตไป 18 นายนะครับบาดเจ็บอีก 2 นายนะครับในพื้นที่เมืองปินเลบูนะครับภาคสกายก็ยังมีการปะทะกันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเมื่อวันที่ 23 ที่ผ่านมากลุ่มปกป้องประชาชนเข้าโจมตีโรงพักตำรวจอีกเช่นกันนะครับที่อยู่ในเมืองทำให้ตำรวจเสียชีวิตไป 2 นายนะครับแล้วจับกุมตำรวจอีก 6 คนนะครับที่อยู่ในสถานีตำรวจนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆในเมืองปินเลปูนะครับมีกองกำลัง PDF จำนวนมากนะครับมีหลายกลุ่มด้วยกันตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วไปขับไล่ตำรวจมินองไลให้ออกไปจากพื้นที่นะครับแต่กลุ่มปกป้องประชาชนค้นในโรงพักนะครับเจออาวุธปืนยึดอาวุธปืนหรือ RPG ระเบิดหรือลูกกระสุนจำนวนมากนะครับทหารมินองไลเอาเข้ามาในพื้นที่นะครับมีพี่น้องชาวบ้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่เห็นรถทหารมินองไลนะครับเข้ามาในสถานีตำรวจแห่งนี้ตอนเมื่อค่ำเมื่อคืนนะครับแล้วขนอาวุธลงไปเก็บในสถานีแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF เป็นเนปูเข้ายึดอาวุธทหารมินองไลนะครับที่เอามาซ่อนอยู่ในสถานีตำรวจ2แห่งด้วยกันครับที่อยู่ในเมืองปินเลปูนะครับพี่น้อง ตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆทหารมินองไลเข้าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนนะครับบางคนก็ถูกจับไปบางคนก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆเริ่มอพยพหนีกันจำนวนมากนะครับเข้ามาประเทศไทยอยู่ทุกวันนะครับก็รู้นะครับว่าถูกเจ้าหน้าที่จับกุมอยู่ทุกวันนะครับเข้ามาผิดกฎหมายแต่ก็ยังเข้ามาอยู่นะครับเพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะครับพี่น้องประชาชนถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็ ถูกจับหรือถูกทรมานนะครับถ้ามาประเทศไทยถ้ารอดก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่รอดก็ถูกจับนะครับถ้าติดคุกก็ยังได้กินข้าวอยู่นะครับแต่ถ้าอยู่ฝั่งโน้นทหารมินอองไลน์จับกุมทรมานนะครับก็ไม่มีใครอยากอยู่ในประเทศนะครับทหารมินอองไลน์เริ่มจะเปิดศึกทั่วประเทศนะครับตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆพี่น้องชาวบ้านอยู่กันอย่างลำบากนะครับทหารมินอองไลน์เริ่มจับกุมพี่น้องชาวบ้านใส่ชุดทหารนะครับให้เดินนำหน้านะครับตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆพี่น้องชาวบ้านหลบหนีกันเข้ามาอย่างประเทศไทยอยู่ทุกวันนะครับพี่น้องยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่ส่งค่ะ
Yeah.